เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 มาว่ากันต่อ ด้วยเรื่องการสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้อิฐแจ้วนะ อิฐแจ้วเนี่ยนะ อิฐแจ้วนี่จะก่อแล้วในวันนี้นะขนขึ้นมาแล้วสองฝั่ง ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะ และทีม คนถวายแรง คนถวายแรงคนสร้างงานไม้ไผ่ คนสร้างงานไม้ไผ่เสิร์ชช้างไทย ทำงานแต่เช้าแล้วนน แล้วก็เสิร์ชกำลังทำซุ้มชโยปิ <laughs> ซุ้มชโยปิพุทธศสิริบโตนะซุ้มชโยนะ กำลังทำซุ้มไม้ไผ่ชโยปินะ เสิร์ชกำลังทำอยู่นะตรงนี้นะ แล้วก็มีเสียงเจาะ กันอยู่ด้านโน้นแล้วก็เสียงเคาะเหล็กมาดูกัน ด้านบนนี้ มีงานให้เราทำเยอะนะ เคาะอยู่โน้นก็กมลชนกมิตรสูงเนินแล้วก็ชนิการวังจินกลาง เริ่มที่จะไล่สีกันสนิม บ้างแล้วนะ ทำงานกันบ้างแล้วนะ แล้วบันไดเมื่อวานนี้ติดตั้งตรงนี้แล้ว5 ขั้น ตรงนี้5 ขั้นติดตั้งแล้วนะ พื้นก็ปูแล้วนะ แล้วกำลังเจาะ ช่างชอบ แล้วก็หน่อยนะ มาคู่กันเลยนะ ช่างชอบจะ เจาะตรงนี้แล้วก็จะปรับให้เสมอ แล้วก็จะก่อ เรียกว่าก่อ อิฐแก้วนะหรืออิฐบล็อกแก้วนะ ในช่องนี้นะ ไล่จากช่องนี้มา ช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ฝั่งละ5ช่องนะ อันนี้ก็จะไล่ทำฝั่งนี้ก่อนนะ งานด้านบนเห็นรูปร่าง กลางตัวของงานแล้วนะ อันนี้ก็ ด้านบนนี้ก็จะลุยทำกัน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ สังเสริฐก็กำลังทำกันอยู่นะ แล้วก็มีทีมหนึ่งต้องไปทำบันไดบริเวณ หน้าวัดด้วยนะอีกทีมหนึ่งทีมวิศวกรเอกรินทร์แล้วก็เบิร์ด อันนี้บันไดนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ รอแต่ คุณโยมปุญญวัฒน์มาขัดเท่านั้นเอง แล้วก็ฝั่งนี้บล็อกแก้วก็เตรียมมาไว้แล้วเยอะแยะเลยนะ ขาดเหลือค่อยว่ากัน อันนี้ก็เป็นช่องที่เราจะก่อ บล็อกแก้วในฝั่งนี้นะแล้วไล่มาจากฝั่งโน้นก่อน อันนี้หน้างานที่เราทำงาน ส่วนซุ้มชโยปิบน เรือนยอด เขา ได้ทำโครงสร้างมาแล้วเสิร์ชก็ พระลูกศิษย์นั่นแหละทำมาแล้วก็เสิร์ชก็มาต่อ เป็นไม้ไผ่นะ อันนี้บันไดทำแล้ววางแล้วเราจะขัด ก็ขึ้นไปซุ้มเนี่ยนะ เห็นเป็นไม้ไผ่เหล็กนะ กระบะปูนเตรียมกันไว้แล้ว รอที่จะทำงานกันแล้วนะนี่กระบะปูน ของช่างชอบผสมไว้แล้วนะ มีทีมหลายทีม ทำงานหลายจุด ลงบันไดก่อนนะ มีงานที่เราต้องตัดอย่างเช่นเหล็กโผล่ๆนี่ถ้าเราเสียบไว้ถ้าไม่ได้ใช้เราก็จะตัด เป่าออกตัดออกนะ อันนี้เป็นทางเดินขึ้นเดินลง ที่ เรือนยอดขึ้นไปที่เรือนยอดนะ แดดจัดจ้าทีเดียววันนี้ญาติโยมทั้งหลาย แดดจ้าทีเดียวนะแดดแรงทีเดียว ผ่านยันซะก่อนนะ มาที่ภูผาสูงต้องผ่านยันซะก่อน มียัน อันนี้ใบเสมาน้ำหนัก10 ตัน15 ตันส่วนลูกนิมิตนี่ก็85 ตันเป็นหินทรายเขียว พิลึกพิลั่นนะลูกนิมิตเนี่ย กลิ้งไปไม่ได้นะเนี่ย กลิ้งไปไปถึงทวีปไหนก็ไม่รู้ ย้ายใหญ่ลูกนิมิตนะทำอะไรพิลึกพิลั่น ไม่รู้จักพอดีพระนะทำอะไรเกิน <laughs> ความพอดีไม่มีในพระเหมือนกันนะอย่าว่าแต่โยมนะ ไม่พอดีพองาม เอาละดูไป หน้างานเรามาดูด้านล่างนี้ กำลังเดินลงมาด้านล่างเพื่อจะเข้าไป ด้านใน มหาวิหารว่าด้านในเขาทำอะไรกันบ้าง ก็ดูเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่ทำการทำงานกัน ถวายแรงกันอันนี้แม่ชีจินตามายา ปะปูนแล้วเป็นไม่เป็นก็ต้องเป็นนะอยู่วัดนี้นะ อันนี้ได้ปูนแล้วปะแล้ว ค่อยๆปะขึ้นไปตามที่เราได้ ผูกลวดมัดตาข่ายเอาไว้แล้ว ก็จะเริ่มปะกันขึ้นไป ตามภาพที่เห็นนี้นะก็ปะกันขึ้นไปแล้ว เรียงขึ้นไปแล้วนะปะขึ้นไปแล้ว ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ ปะแห้งแล้วก็จะมีการปั้นอีกรอบหนึ่งนะ และกรอบนี้ก็ปะแล้วกรอบนี้ก็ปะแล้ว กรอบนี้ก็รอแต่ปั้นนะแสงดาวกองสันเทียกำลังเข็นน้ำทิ้งออกไปทิ้ง มาดูด้านใน ด้านในหน้างานด้านใน หน้างานด้านใน เชื่อมด้านนี้นะที่มีไฟร่วงลงมานี้นะ อุบโต เชื่อมกรอบด้านนอกฝั่งนี้อยู่นะ แล้วว่ากรอบด้านนอกหน้าต่างซุ้มทางเข้า อุบโตไล่แล้วนะไล่เชื่อมแล้ว อันนี้ก็เป็นผลงานฝีมือการเชื่อมของท่าน เป็นฝีมือของท่านการเชื่อมของท่าน ที่ท่านได้ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้นี่ช่างแสน โอ้นี่สวยเลย
เป็นดอกบ๊วยครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมนี่ จะแตกต่างออกไปอีกเลยนะ ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร แล้วก็ทำขึ้นมาอย่างแจ่มแจ๋วเลยนี่ ที่พระอาจารย์ได้พูดไว้วันก่อน
ครับ
ช่างแสนก็เอาคำพูดพระอาจารย์มา เป็นประโยชน์แล้วนะ นี่คือช่างที่ คิดอยู่ตลอดเวลา ในเรื่อง พัฒนาฝีมือแล้วก็เรื่องความคิดไอเดีย ที่แตกต่างไปพระอาจารย์ได้พูดวันก่อน ว่าควรจะเป็นดอกแบบนี้แบบนี้นะช่างแสนก็ปรับตามเลย เยี่ยมนะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ได้ใจเลยเยี่ยมมากนะ ส่วนด้านในนี้ ก็มีแสงไฟแล้วมองเห็นแสงไฟแล้ว เห็นแสงไฟ ของผู้ทำงานอยู่ด้านในหลืบลึกนี่แหละนะ อันนี้ผังนี้นะหรือว่าแผงนี้นะ ก็มัดอยู่นี้ก็โคสิตากำลังมัดนะอันนี้แผงนี้เป็นแผงพิเศษ เพราะอยู่หลังพระหยกมรกต จึงต้องทำเป็นพิเศษนะ มีการ ซ่อนไฟเอาไว้ใต้แผงมีการ ทำให้แผงสลับก้อนหิน อันนี้ก็กำลังมัดเพิ่มเติม ด้านนั้นกำลังมองไปอยู่นั่นก็เป็น แม่ชีนรินทร์เหรอ แม่ชีนรินทา แม่ชีนรินทาอยู่ตรงนั้นนะ ส่วนบนโน้นกำลังแต่งอยู่ บนโน้นน่ะเป็นปราณีไม้เกี่ยวกลางนะ ก็ลุยมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะปราณีนะ ไม้เกี่ยวกลางแล้ววันนี้ก็ยังอยู่นะ ส่วนผสมปูนตีปูนอยู่ด้านนี้ก็เป็น แม่ชีรตินนะ อันนี้ก็ทำงานอยู่ด้านนี้แล้วมุดไปอีกนะ ตอนนี้ต้องมีซอกมีหลืบ ใต้ไม้ยูคาแห่งนี้นะ อันนี้ก็มีหน้างานอยู่ฝั่งบนด้านนี้อีกนะ ฝั่งบนด้านนี้มีถังปูนอยู่ตรงนี้นะ ก็แสดงว่าแม่ชีรตินผสมปูนให้กับ โอแล้วก็วินัยนะ อยู่บนนี้ สองคนกำลังแต่งปูน ซุ้มด้านบนอยู่นะ ซุ้มด้านบนโน้น ก็เรียกว่า เป็นหลังคา ซุ้มทางออกของ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ อันนี้เป็นซุ้มทางออกนะกำลังปาดยุงบนนะมีโอกับวินัยนะ อันนี้ก็มีคนงานซ่อนอยู่หรือผู้ทำงานซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ ส่วนกลองนี้ก็กองขยะเศษปูนไม่ต้องสนใจกันหรอกนะพูดทำไมเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่า ไอ้โลกๆเนี่ยแยกเขาเห็น <laughs> ฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ย ไปเขาเห็นแต่ที่มันสะอาดเลย <laughs> อันที่ยังไม่เก็บแต่มันต้องให้เขาเห็น แต่ไม่เขาเห็นแต่ก็ยังพูดอยู่นะเนี่ยปากของคน ดีไหมล่ะ เราดูหน้างาน วันนี้เราขาดปูนก่อทั่วไปนะ ตอนนี้เราหาได้แล้วมาจากกุฏิพระอาจารย์2 ลูก และน่าจะอยู่ที่สักทองอีกประมาณสัก2 ลูกนะใช้อย่างต่ำประมาณ10 ลูกนะ ปูนก็เรียกว่าปูนก่อทั่วไปนะ ก็น่าจะต้องเพิ่มประมาณสัก8 ลูกนะ ก็จะหาดูปูนก่อทั่วไปอยู่ในเวลานี้นะ นี่เป็น สกิมโค้ดนะอันนี้ปูนฉาบนะ เราต้องใช้ปูนก่อทั่วไปนะ ฝากไปถึงคุณโยมปุญญวัฒน์นะในปูนก่อทั่วไปจะต้องได้ใช้งาน อีกไม่กี่ลูกหรอกนะอันนี้ปูนอะไรนะ ตรวจดูปูนก่อนนะ อันนี้ปูน ไม่เห็นเขียนว่าไงเลยนะ ปูนโครงสร้างหรือเปล่า อันนี้บอกแต่ว่าสูตรไหนสูตรไหน บอกแต่ว่าสูตรนี่ปูนอะไรนะ ก็ต้องดูว่าจะต้องเลือกไปใช้งาน ตามที่ต่างๆนะ อันนี้เป็นปูน บอกไหมเนี่ยนะ ยังไม่บอกยังไม่หาไม่เห็นที่จะเขียนเอาไว้นะ เดี๋ยวต้องดูนะต้อง ดูปูนที่เราจะต้องใช้ ว่าเป็นปูนอะไรบ้างนะคุณโยมบุญวัฒน์จะได้ ซื้อที่เหลือมาถูกนะ อันนี้เขียนว่า จะไม่บอกว่าอะไรเป็นอะไรเลยนี่บอกที่สูตร ไฮบริดใหม่ เดี๋ยวต้องพลิกดูนะต้องพลิกดูอีกด้านหนึ่ง ต้องไล่ดูปูนที่จะต้องใช้งานด้านบนนะ เหล่านี้หน้างานตรงนี้นะ ก็ปรับมาเป็น อะไรที่แจ่มๆไปอีกแบบนะพัฒนาไปตลอดกับการ วาดเขียนที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน พระอาจารย์ได้พูด ถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ ช่างแสนก็ปรับเลยนะ ปรับตัวทันทีเลย ก็ได้เป็นไอเดียที่ไม่มีใคร เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย <laughs> ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะ ก็คือเป็นสิ่งที่คิดขึ้นหน้างานตรงนี้นะ ในลายต่างๆก็จะเห็นว่าเป็นลายต่างๆที่ทำขึ้นมา คิดกันอยู่ในที่นี่เลยนะ และมีความหมายทุกลายว่า มันคืออะไรนะมีความหมายทุกลายเลย ว่ามันคืออะไรมีความหมายอย่างไร อันนี้เริ่มสื่อแล้วนะเริ่มสื่อออก เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ อันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา และเกี่ยวเรื่องกับการบูชาและกับบุญกับคุณด้วยนะ อันนี้ก็ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นงาน ได้ทำงานแล้วก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ อะไรเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล ร่วมด้วยช่วยกันนะ ด้านนอกจะเห็นครูบาโต วันนี้จะเบาบางหน่อยเพราะว่ามีแม่ชีแล้วก็พระไปฉีดวัคซีนกันในวันนี้นะ เมื่อไปฉีดวัคซีนกัน ก็คงจะลดจำนวนคนทำงานลงนะ เพราะว่าพระเณรพระใหม่อะไรนี้ ไปฉีดวัคซีนกันในวันนี้นะ ส่วนที่ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนก็ทำงานกันต่อไป อันนี้คือหน้างานอันนี้คือครูบาโต เชื่อมกรอบ และว่ากรอบซุ้มด้านหน้านี้ก็ ถ้ากรอบนี้เชื่อมเสร็จก็ถือว่าเป็นอันเชื่อมเสร็จ หมดแล้วนะกรอบด้านหน้านี้ เราจะมีกรอบ ซุ้มหน้าต่างด้านหน้านี้สอง ซุ้มสองหน้าต่างนะด้านหน้านี้นะ อันนี้ครูบาโตกำลังเชื่อมอยู่นะช่างแดง อันนี้คือหน้างานวันนี้ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนร่วมบุญร่วมกุศล ในการสร้าง เรือน มหาวิหารพุทธปรินิพพานทั้งในส่วน นี้นะอิฐมวลเบาเราสั่งมานี้แล้วก็เป็นเงินที่เราต้องซื้อทั้งนั้น แล้วก็เหล็ก ลวดเชื่อมวันนี้ต้องซื้อเพิ่มเติมก็คือสีกันสนิมนะอันนี้ ต้องใช้เยอะเลยเหล็ก6มิลแล้วก็9มิล วันนี้ก็น่าจะมีการโอนไปจ่ายเขาแล้วล่ะนะ ในส่วนที่เราสั่งของเข้ามาของมาถึงแล้วก็ต้องโอนไปจ่าย อันนี้ตามภาพ เห็นภาพกว้างๆของ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน พระอาจารย์พูดเองเพราะว่าลูกศิษย์มาถวายงาน ให้เกียรติแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา ทุกๆท่านนะก็มาพูดเองมาเล่าให้ฟัง ถึงประวัติการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ ตามภาพตามรายชื่อนี่แหละ ถวายแรง ทำงานที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2514 ภาคเช้าในวันนี้ขอเจริญพร